บ่ค่อยว่างปานใด ซึ่งมื้ออื่นสองมื้อ สองมื้อเฮาติดธุระ ติดธุระ ติดธุระสองมื้อ เฮาบ่เคยไปเทศน์ไอ้แนวหมู่นี้จักเทื่อนะ บ่เคยเทศน์แบบนี้จักเทื่อ โอ้ย สิอยากลองเบิ่งคือกันนะ มันเป็นจั่งใดแท้อันนี้ เป็นจั่งใดแท้ คันให้เฮาเว้าปากเปล่านี่ เฮาไปง่ายอยู่นะ แต่มาจับแม่นี่ โอ้ย ไปยากๆ ขัดๆ แหม <laughs> ไปยากๆ ขัดๆ นะ ถ้าบ่ได้จับแม่จั่งซี้ เฮาไปง่ายนะ ไปง่าย มันบ่มีอิหยังขัดนะ คือมันสิเข้าถึงอารมณ์มันได้นะ ประมาณนั้น นี่ การที่บ่จับแม่ คือมันสิเข้าถึงความรู้สึก เข้าถึงอารมณ์มันได้นะ มันสิบ่คือจับแม่เทศน์ อิหยังเขาเอิ้น มหาชาติเด้ มหาชาติน่ะ ลองเบิ่งจักเทื่อเบิ่งกันนะหั่นเนาะ เป็นจั่งใดหั่นเนาะ ไปแปลงกายขอมัทธิ แปลงกาย แปลงร่างขอไอ้มัทธิ นางมัทธิเบิ่งกันนะหั่นเนาะ แต่ก็สิลองขึ้นเทื่อเดียวหั่นล่ะว่า บ่เอาอีก เทื่อเดียวจบพอเลย บ่เอาอีก <coughs> คือว่าน่ะ ฮอดยามม่วนก็ให้เฮาลองเบิ่งได้ไหมเนาะ ลองเบิ่งได้ไหม เฮาก็ว่าสิจับจูดเอามื้อนั้นเลย ทำนองบ่ได้ไปสนใจมัน จับยัดโลดนะ ประมาณนั้น จับยัดเอาโลด <laughs> วัดดวงกันเบิ่งหั้นนะ <coughs> มื้อเช้านี่เทศน์อิหยังบุ ให้ฆราวาสญาติโยมเขาฟัง ก็ก่อนฉันข้าวเฮาคือเฮาว่าน่ะ เฮาก็เทศน์อยู่ประจำนะ ก็แล้วแต่มื้อ คันมื้อใดเฮา <coughs> บ่เฮ็ดหยัง เฮาก็บ่มีแนวเว้า คันมื้อใดเฮาเฮ็ดหยังหลายๆ จั่งซี้ เฮาก็มีแนวเว้าแหน่หั้นนะ ประมาณนั้น มื้อเช้านี้เฮาก็เว้าหลายเรื่องอยู่ เว้าหลายเรื่องอยู่ ก็คือยามเช้าเฮาเว้า เฮาก็พยายามที่ย่อเข้า ย่อเข้าให้สั้นที่สุดนั่นนะ ให้สั้นที่สุดนะ เพราะว่าฆราวาสญาติโยมเขาก็มีการมีงานของเขาแม่นบ่ล่ะ มีการมีงานของเขา เฮาก็ต้องบีบเนื้อ เอาตั้งแต่เนื้อนะ ขึ้นมาเว้า นี่ล่ะคือจั่งเฮาว่าล่ะ การเฮามาเว้า เฮาบ่ได้เตรียมการ บ่ได้เตรียม บ่ได้อิหยัง ย่างขึ้นมา เฮาจับไมค์ เฮาก็ใส่เลยนะ ใส่เลยประมาณนั้น ว่าหนึ่งเฮาก็คัดกรองคำเว้าในโตเฮาไปพร้อมนะ คัดกรองไปพร้อม มื้อนี้ลองไมค์ใหม่เบิ่งโตหนึ่ง โอ้ ไมค์ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังบุ จำชื่อบ่ได้ ไอ้วอลเล็ตเด้